สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูนุในรายวิชาพละศึกษาสำหรับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของตาราง9ช่องประกอบสูตรคูณกันอยู่ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นท่าที่5ประกอบสูตรคูณแม่ 6 จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำการอบอุ่นร่างกายกันก่อนพร้อมแล้วไปกันเลย 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนครับ1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนครับ1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนครับ1 2 3 4 5 6 7 8เท้าทั้งสองข้างยืนที่ช่องหมายเลข5จากนั้นก้าวเท้าขวาไปช่องหมายเลข7ก้าวเท้าซ้ายไปช่องหมายเลข9ก้าวเท้าขวาถอยกลับลงมาช่องหมายเลข5ก้าวเท้าซ้ายถอยกลับลงมาช่องหมายเลข5ก้าวเท้าขวาถอยลงไปช่องหมายเลข1ก้าวเท้าซ้ายถอยลงไปช่องหมายเลข3ก้าวเท้าขวาขึ้นมาช่องหมายเลข5ก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาช่องหมายเลข5เดี๋ยวเราจะประกอบสูตรคูณพร้อมกันเลยนะครับเริ่มเท้าขวาก่อนเสร็จแล้วค่อยต่อด้วยเท้าซ้ายพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย1 2 3 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10 6 10 61 66 62 72 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10 6 10 61 66 62 72เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้การฝึกการเคลื่อนไหวในรูปแบบของตาราง9ช่องประกอบสูตรคูณสำหรับสัปดาห์นี้เราฝึกในท่าที่5ประกอบสูตรคูณแม่ 6 เด็กๆอย่าลืมฝึกปฏิบัติแล้วทบทวนกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ